สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็เทคนิคในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วมาดูวิธีการวางผ้า ตัดกางเกงขาสั้นกันนะคะ แล้วก็ทำสาบขอบเอว มีวิธีวางผ้าอย่างไร เผื่อเท่าไหร่มาดูได้จากคลิปนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาวางผ้ากันนะคะ ตามยาวผ้าเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของชายกางเกง ห้าเซนติเมตรนะคะ เผื่อไว้ พับแล้วก็เย็บ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ข้างขา หนึ่งเซนครึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปโค้งมันจะขาดออกไปอีกค่ะ แล้วก็ในส่วนของกึ่งกลางหน้า สามเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนนี้
หนึ่งเซนติเมตร
แล้วก็ในส่วนนี้ก็ตัดขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาประกอบกัน ผ้าจะได้ไม่ขาดหายไป แล้วก็โค้งไล่ไล่ไล่ไปนะคะ ด้านบนหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ด้านข้างสองเซนติเมตร แล้วก็ตัดนะคะ ตัด ลายกางเกงก่อน แล้วก็ให้พับชายกางเกงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะเห็นได้ว่าชายขากางเกงจะเฉียงนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาประกอบกันในส่วนนี้ผ้าจะได้ไม่ขาดหายไปค่ะ ในส่วนนี้ก็ตัดขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ ส่วนนี้ก็พับลงนะคะ ชิ้นหน้าก็ ตัดสองชิ้นนะคะ ส่วนชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันค่ะ ชายกางเกงก็ห้าเซนติเมตรแล้วก็พับขึ้นแล้วก็ตัดนะคะ ด้านข้าง แล้วก็ขากางเกง ด้านบนก็เหมือนกันค่ะ ในส่วนของสาบด้านบนก็เผื่อไว้หนึ่งเซนติเมตรด้านข้างสองเซนติเมตร แล้วก็ส่วนสาบด้านหลัง จะใส่ซิปก็ตัดสองชิ้นนะคะ ด้านบนเผื่อผ้าไว้หนึ่งเซนติเมตร กึ่งกลางหลังก็เผื่อผ้าไว้สองเซนติเมตร แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างกับด้านข้างมาต่อกันนะคะ ด้านนี้ก็จะอยู่ด้านหลังซึ่งจะใส่ซิป แล้วก็กดรอยนะคะ สะโพกก็กดรอยไว้นะคะ ในส่วนของเป้าลึกก็ด้านข้างก็กดรอยไว้ เวลานำมาต่อกันจะได้อยู่ตรงกันนะคะ แล้วก็เกล็ด แล้วก็ในส่วนนี้ที่เป็นสะโพกก็กดรอยไว้นะคะทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ ชิ้นนี้ก็กดรอยออกมาเหมือนกันค่ะ ในส่วนของสาบ ก็กดรอยกึ่งกลางหลัง เส้นเอว แล้วก็ข้างตัว ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้า ข้างตัว แล้วก็กดรอยเส้นเอว ทำสัญลักษณ์กึ่งกลางหน้าไว้นะคะ จะได้เข้าเอวง่าย ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้าง ก็ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนเอวด้านหลังค่ะ แล้วก็ถอดเข็มหมุดออกมานะคะ แล้วก็นำไปโค้ง ในส่วนข้างตัว กึ่งกลางหลัง แล้วก็ขา ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีการวางผ้าทำสาบหลบนะคะ คลิปต่อไปก็มาดูวิธีการเย็บกันค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ